วัดธรรมจักรเสมารามหลวงพ่อพระนอนอำเภอสูงเนิน
อาตมาภาพพระมหากิติทัศน์สุรปัญโญ วัดธรรมจักรเสมาราม ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อพระครูธรรมจักรเสมารักษ์ เจ้าคณะตำบลเสมาเขต2เจ้าอาวาสวัดธรรมจักรเสมาราม วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญพี่น้องญาติโยมมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีณวัดธรรมจักรเสมาราม บ้านคลองขวางตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ประธานอุปถัมภ์องค์กฐิน บริษัทอเนกการคอนสเตชันจำกัด โดยคุณอเนกรุ่งสว่าง คุณกัญจนาทองคำและครอบครัว กำหนดการวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18:00 น.เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาตั้งองค์กฐินที่ศาลาการเปรียญ เวลา 10 นาฬิกาถวายองค์กฐินพร้อมกันและคณะสงฆ์อนุโมทนากถา เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 12 นาฬิการับประทานอาหารพร้อมกัน ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพในนาม หลวงพ่อพระครูธรรมจักรเสมารักษ์ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยโดยมีบารมีแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธไสยญาติหรือหลวงพ่อพระนอนที่พวกเราชาวโคราชให้ความเคารพนับถือ ว่าเป็นหลวงพ่อพระนอนองค์ศักดิ์สิทธิ์อายุ 1,300 ปีจงบันดาลประทานพรให้พี่น้องญาติโยมทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เชิญร่วมบูชาห่มผ้าพระนอน
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
ด้วยภูษา
ขอให้ญาติโยมทุกท่าน
ภ ร
จงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทุกๆคนเทอญก็ขอเจริญพร
น้องนางงามเอ่ ยขบวนแห่พระนำชาวตำบลเสมารักวัดธรรมจักรเสมารามหลวงพ่อพระนอนอำเภอสูงเนินยิ่งใหญ่เกินกว่าพระไหน มาสืบสานสืบสีประเพณีสืบสานถิ่นโคราชเมืองโบราณมีพุทธศาสตร์สืบสายศาสตร์สืบสายสืบยาวสืบสันเชิญมาร่วมสืบสัน สืบเสริญนักเตยวิชาลำมาร่วมนำเฉลิมฉลองหนุ่มสาวงามรำร้องเอวกลมโฉมฉลา นาฏศิลป์สร้างสรรค์ทั้งแบบพื้นบ้านโบราณเก่าหมอเพลงลิเกหาเฮเกลียวกล่าวบ้านเราสำราญ เกิน